せーのでも。
ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมขอให้ทุกคนฟังสิ่งที่น่าสนใจกับอันนี้สักแป๊บนึงนะครับผมคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อส่งงานอาจารย์นะครับผมถ้าเกิดมีเนื้อหาอันไหนผิดพลาดประการใดไปก็ผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็ขอเชิญไปรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนักเรียนเดินเรือ Witchakorn Yuttakai ชั้นปีที่2/5ฝ่ายช่างกล วันนี้จะมาพูดเรื่องทฤษฎีของนอร์ตัน เสนอ อาจารย์ ทรงศักดิ์เล็กคำ อาจารย์วิสิกสอศักดา อาจารย์ชนะภูประเสริฐ รายวิชา ET 3221 Electrical Engineering วัตถุประสงค์ในการนำเสนอเพื่อให้ได้เข้าใจศึกษาทฤษฎีของนอร์ตัน และวงจรของนอร์ตัน เพื่อนำไปต่อยอด ใช้ในอาชีพ ต่างๆ ในอนาคต
ทฤษฎีบทที่ผมจะพูดนะครับผมคือทฤษฎีบทของนอร์ตันนั่นเอง ทฤษฎีบทของนอร์ตันนะครับในปีคริสตศักราชที่ 1926 วิศวกร ไฟฟ้าชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด ลอรี นอร์ตันได้นำเสนอทฤษฎีนอร์ตันซึ่งมีแนวคิดคล้ายกับทฤษฎีบทเทวินิน โดยทฤษฎีดังกล่าวนะครับ คือการแปลงวงจรเส้นใดๆเป็นวงจรสมมูลที่ใช้แหล่งกระจายต่อขนานกับตัวต้านทานนะครับ โดยทฤษฎีบทนอร์ตันได้กล่าวไว้ว่าที่ขั้วคู่ต่อของวงจรไฟฟ้ากระแสตรงเชิงเส้นใดๆ สามารถแทนได้ด้วยวงจรสมมูลที่ประกอบด้วยแหล่งกระจายกระแสและตัวต้านทานที่ต่อขนานกันดังแสดงในภาพที่เห็นนะครับผม คำอธิบายทฤษฎีบทของนอร์ตันนะครับผม เพื่อทำความเข้าใจทฤษฎีบทของนอร์ตันนะครับโดยละเอียดขอให้เราพิจารณาภาพวงจรที่ระบุไว้ด้านล่างนะครับผม เพื่อที่จะหากระแส ผ่านนะครับความต้านทานโหลด IL ดังแสดงในภาพวงจรข้างต้นนะครับผมความต้านทานโหลดจะต้องมีการ ลัดวงจรดังแสดงในภาพด้านล่างนะครับผม ทีนี้ค่าของกระแสที่ไหลในวงจรนะครับถูกค้นพบโดยสมการ I เท่ากับ Vs ส่วน R1 บวก R2 คูณ R3 ส่วน R2 บวก R3 นะครับ และกระแสไฟฟ้าลัดวงจร I South Carolina ได้รับจากสมการที่แสดงด้านล่าง ISC เท่ากับ I คูณกับ R3 หาร R3 บวก R2 ตอนนี้การลัดวงจรจะถูกลบออกและแหล่งที่มาที่เป็นอิสระจะถูกปิดการใช้งานดังแสดงในภาพ วงจรด้านล่างและค่าของความต้านทานภายในจะถูกคำนวณ โดยสูตร RINT เท่ากับ R2 บวก R1 คูณกับ R3 ส่วน R1 บวก R3 ตามทฤษฎีบทของนอร์ตัน เทียบเท่าวงจรแหล่งที่มาจะมีแหล่งที่มาในปัจจุบันควบคู่ไปกับตัวต้านทานภายใน กับแหล่งที่มาในปัจจุบัน เป็นกระแสไฟฟ้าลัดวงจรข้ามขั้วสั้นของตัวต้านทานโหลด วงจรสมมูลของนอร์ตัน ตัวโหลดกระแส IL คำนวณโดยสมการที่แสดงด้านล่าง IL เท่ากับ ISC คูณกับ RINT ส่วน RINT บวก RL โดยที่ IL คือกระแสโหลด ISC คือกระแสไฟฟ้าลัดวงจร แล้ว RINT คือความต้านทานภายในของวงจร และ RL คือความต้านทานโหลดของวงจร ขั้นตอนการคำนวณหาวงจรสมมูลนอร์ตัน 1. ปลดโหลด RL แยกออกจากขั้ว AB 2. หากระแสลัดวงจร IN หรือ ISC ที่ขั้ว AB 3. หาความต้านทานนอร์ตัน RN 3.1 กรณีที่แหล่งจ่ายภายในวงจรเป็นแหล่งจ่ายอิสระทั้งหมด ให้ลัดวงจรแทนที่แหล่งจ่ายแรงดัน ให้เปิดวงจรแทนที่แหล่งจ่ายกระแส 3.2 กรณีที่มีแหล่งจ่ายไม่อิสระภายในวงจร ให้ใช้กฎของโอห์มพิจารณา R เท่ากับ V ส่วน I และหา V เหมือนการหาแรงดันเทวินิน
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。